ภาพลูกหลานทุกท่านก็ขอเรียนเชิญที่โต๊ะของชำร่วยนะคะเนื่องในวันนี้ท่านผู้มีเกียรติท่านได้เดินทางมาร่วมพิธีฌาปนกิจศพของคุณโทนี่เป็นจำนวนมากล้วนแล้วแต่มาให้กำลังใจ ซึ่งเจ้าภาพไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากคำว่าขอบคุณในวันนี้คณะเจ้าภาพนะคะได้มอบของชำร่วยนั้นก็เป็น ข้าวสารนะคะเป็นเครื่องอุปโภคนะคะ รับข้าวสารนำท่านรองนายก ข้าวสารคนละถุงละถุงหมดเลย ในครั้งนี้ก็อนุโมทนาสาธุกับท่านเจ้าภาพด้วยนะคะ ได้มีจิตอันเป็นกุศลอย่างสูงยิ่งนะคะ ก็เล็งเห็นความสำคัญนะคะกับญาติพี่น้องนะคะความแห้งแล้งความอดอยากเนาะความอดอยากหลายๆนะคะแห้งแล้งข้าวน้ำสามปลาก็บ่อุดมสมบูรณ์เพิ่นได้ซื้อข้าวสารนะคะหลายกระสอบนะคะเพื่อจะมาแบ่งปันกับพี่น้องของเฮาที่มาส่งสการคุณโทนี่นะคะ รับข้าวสาร เป็นข้าวสารอาหารแห้งนะคะเรื่องของสดนะคะรับประทานอาหารรับประทานได้เลยเอาไปหุงอยู่บ้านนำ การบำเพ็ญกุศลฌาปนกิจศพของคุณ โทนี่เชิดจุ้นไฟในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยความร่วมมือหลายๆฝ่ายคณะเจ้าภาพขอขอบคุณไปยังท่านผู้นำหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ใหญ่แวคำสมบัติผู้ใหญ่บ้านหนองกวางหมู่ที่1ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั้งสองท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลและชาวบ้านหนองกวาง